ครับอยู่กับรายการ MZK คุณโอม Channel วันนี้ก็อยู่กับเกม Traffic Rider ครับ โอ้เพิ่งโหลดมามันมาดเลยครับ ดูรถนี่รถไหลวะเนี่ย ดูดิครับเพิ่งโหลดมาใหม่มาจริงนะครับ เงินอะไรก็ไม่มีเลย นะครับ เราลองไปเล่นกันดูนะครับ นี่เพิ่มเสียงนิดนึง โอเคครับ เล่นอันนี้นะครับ ด่านแรกเลยครับท่านผู้ชม ฟีโน่ของเราจะวิ่งทันหรือไม่ครับ ต้องตามดูกันนะครับ เล่นไปสักถึงด่าน5ก็พอนะครับ รีวิวเกมนี้สั้นๆ เพราะว่าผมก็แบบ จะทำผัดกับ Minecraft นะครับ บางทีก็จะมีอัดในคอมมากนะครับ FIFA Online 3 นะครับ ก็ผัดกันไปนะครับ บางทีก็มี stream สดนะครับ ติดตามได้นะครับ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ทุย นะครับฟีโน่เร่งเครื่องขึ้นมาครับ โอเค ฟีโน่วิ่ง101ครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่101วิ่งอยู่ที่101ครับ วิ่งทางตรงมา เลนนี้ไม่ค่อยว่างเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถชน เกือบชนแล้วครับ ขี่ตรงมาไปเรื่อยๆครับ จะไปยังไงล่ะเนี่ยหักหลบหักหลบ สุดยอด ตรงมาเรื่อยๆครับ ทางนี้เราไปไม่ได้แน่เลยว่าแล้วครับ ว่าแล้วครับท่านว่าเราต้องชน ไม่เป็นไรครับ เรายังไปได้อีกไกลครับ ฟีโน่หรือรถอะไรวะเนี่ยวิ่งโคตรช้าเลย ติดเครื่องขึ้นมาจังหวะนี้ เร็วยังกับรถเกียร์ ยังกับเกียร์หนึ่งของ CBR นะครับ อุ้ยชนข้างทางอีกแล้วขับรถได้กากมากครับ มันจะเบียดผมมาด้วยไงครับ ลูกตะเกีย คันเมื่อกี้ มันเบียดผมเลยต้องเบียดเข้านี้หลบมันหน่อย ไม่งั้นผมก็ชนกับมันอยู่ดีครับ mission แรกผ่านไปอย่างง่ายดายครับ โอเคครับ โอเค ลองมาเล่น mission ที่2กันดูนะครับ ว่ามันจะยากเหมือน mission แรกหรือไม่ ใครมีที่ซื้อไมค์ดีๆสำหรับคอมก็ แนะนำผมหน่อยนะครับ เพราะผมจะได้อัดรายการทางคอมมั่งนะครับ stream สดอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่แนะนำนะครับ ทุยไม่มีใครแนะนำเลย ติดเครื่องขึ้นมาครับจังหวะนี้ฟีโน่ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะครับ มีคนตะโกนก็ขออภัยนะครับ ไปแล้วครับ ไปนาน มาแล้วครับ อีกเครื่องมาอีกสัก2เกมก็พอแล้วนะอีกเกมนึงเราก็ไปเล่นอันนั้นที่ด่านที่เพิ่งปลดล็อกดูนะครับ ว่าจะยากหรือง่ายนะครับ ก็ไม่เคยได้เล่นเลยอ่ะอู้อย่าเบียด ทำไมเขาชอบเลี้ยวรถมาตอนที่ผมจะเลี้ยวมา ผมแล้วไม่เข้าใจ มาแล้วครับติดเครื่องมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลนไม่ว่างเลย โอ้ยเกือบตายแล้วครับลูกโอ้ยไม่ใช่ลูกสิ ตาไปกี่เอ้ยไม่ใช่ตา ทุยอะไรก็สักอย่างเนี่ยแหละครับช่างมัน ถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัยครับท่านผู้ชม สุดยอดผมนะ ที่หนึ่งของการเล่นเกม คุณทำได้ผมก็ต้องทำได้ลองมาเล่นอันนี้มั่งครับ อยากจะรู้ว่ามันจะยากสักขนาดไหน อาจจะ เกิดอะไรขึ้นครับ ค้างเหรอครับ มันคืออะไรครับเนี่ย โฆษณาแน่เลยครับเปิดกลับเปิดกลับกันครับ อุ้ย ตายห่าแล้วครับ เครื่องรวนเลย เครื่องรวนเลยครับผม ต้องขออภัยนะครับ เข้าเกมใหม่ครับ โอ้ยนานมากครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ให้สิได้บอเล่นเนาะ คือแปลว่าอะไรก็บ่ฮู้ เป็นคนภาคกลางนะครับไม่รู้ภาษาอีสานเลยครับ แต่ตอนนี้เกมก็โหลดถือว่านานพอสมควรนะครับ ลองเล่นสักตาหนึ่งดูก่อนนะครับ รอสักครู่ครับ มาแล้ว อุ้ยไม่ใช่อันนี้ครับไม่ใช่อันนี้ เอ้า อันนี้ครับอันนี้ มาครับจองจะวิ่งดูนะครับ แหมแหม นะ ทุย เสียงไม่เหมือนเลย นี่ครับต้องวิ่งสู่เส้นชัย ไปครับขี่ไปเรื่อยๆครับอย่าไปกลัวรถคันข้างหน้าครับ มาครับขี่มาครับ ขี่ไปเรื่อยนี่มีเสียงรถพอดีเลย มีเสียงรถของจริงมาพอดีเลยเฮ้ย เฮ้ยเกือบชนแล้วเกือบชนแล้วผ่านมาได้ครับสุดยอด เพื่อนผมคนต้น channel นี่ก็แบบ
แม่ตายทีบอกว่าน้ำเต็มถังหรือยังนะ
เล่นได้โหดมากเลยนะครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ